สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับรายการดีๆเอาสาระความรู้มาฝากเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับปัญหาการร้องเรียนเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกเนี่ยยังถือเป็นปัญหาที่พบเห็นได้บ่อยครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่โรงพยาบาลหรือคลินิกไม่แสดงอัตราค่ารักษาพยาบาลให้ชัดเจนครับหรืออาจจะเกิดจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้สื่อสารกับผู้รับบริการให้ชัดเจนปัญหาอยู่ที่การสื่อสารนั่นเองนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกจะต้องแสดงหลักฐานอัตราค่ารักษาพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ค่าบริการและสิทธิของผู้ป่วยอันนี้ต้องแสดงด้วยนะครับณจุดบริการที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ป่วยภาษาในการสื่อสารต้องดีด้วยสื่อสารให้ญาติสื่อสารให้ผู้ใกล้ชิดที่พามาด้วยให้ชัดเจน มีการชี้แจงรายละเอียดอย่างตรงไปตรงมาครับแล้วก็เปิดช่องทางให้ประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบอัตราค่ารักษาพยาบาลเช่นแสดง คิว อาร์ Code อัตราค่ารักษาพยาบาลในแต่ละแผนกหรือตั้งจุดสอบถามอัตราค่าบริการเพื่อช่วยลดความเข้าใจผิดนะครับหรือข้อเคลือบแคลงสงสัยต่อวิธีการในการทำงานหรืออัตราค่ารักษาพยาบาลจะได้แก้ปัญหาตั้งแต่ตอนต้น ซึ่งในกรณีที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลภาครัฐเนี่ย จะมีการตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลครับในสามประเด็นก็คือ หนึ่ง เรื่องสถานพยาบาลต้องมีการแสดงอัตราค่ารักษาพยาบาลยาเวชภัณฑ์ค่าบริการทางการแพทย์ ค่าบริการอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็สิทธิของผู้ป่วยให้เห็นได้ชัดเจนที่จุดบริการ และจัดให้มีจุดสอบถามอัตราค่ารักษาบริการด้วยนะครับประการที่สองคือสถานพยาบาลมีการเก็บค่ารักษาพยาบาลยาเวชภัณฑ์ค่าบริการทางการแพทย์ค่าบริการอื่นๆเกินกว่าราคาที่แสดงหรือไม่เออและประเด็นที่สามครับก็คือแพทย์ผู้ให้บริการเนี่ย ต้องมีการวินิจฉัยโรคตามมาตรฐานวิชาชีพด้วยนะครับซึ่งหากพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย ไม่ติดป้ายแสดงอัตราค่ารักษาพยาบาลยาหรือเวชภัณฑ์หรือค่าบริการอื่นๆเนี่ยครับ และไม่แสดงสิทธิของผู้ป่วยด้วยนะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับและหากเรียกเก็บรักษาเกินอัตราที่แสดงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับมีโทษจำคุกเพิ่มเข้ามาด้วย ท่านผู้ชมครับหากประชาชนถูกเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลเกินอัตราที่แสดงสามารถที่จะแจ้งที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับหรือกรมสบสหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ดพัน หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ในวันและเวลาราชการนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พบกับสาระดีๆได้ใหม่ในวิถีใหม่ สไตล์เฮลท์ ครับทาง เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด ครับวันนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนพบกันใหม่ในรายการดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ